เอาล่ะ ได้เวลายืดขาและเดินเล่นในสวนสาธารณะแล้ว ดวงอาทิตย์ส่องแสง คุณมีความสุขกับสภาพอากาศและชีวิตโดยรวม นั่นคือตอนที่คุณเห็นว่าเมฆก่อตัวเป็นแนวตั้งอย่างรวดเร็ว ตอนแรกมันก็เป็นสีขาวสดใส แต่ตอนนี้เมฆที่เริ่มหนาและขุ่นมัวก็ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้ามืดลงและลมกระโชกแรงได้พัดหมวกปลิวออกจากหัวคุณไป จากนั้นผมของคุณก็เริ่มตั้งขึ้น นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องวิ่งเพื่อชีวิต เพราะคุณกำลังจะโดนฟ้าผ่า เนื่องจากตอนนี้ประจุบวกกำลังเพิ่มขึ้นผ่านร่างกายของคุณ พวกมันกำลังพุ่งเข้าหาส่วนที่เป็นประจุลบของพายุ หากคุณไม่ตอบสนองให้ไว ประจุเหล่านี้จะมาเจอกัน และเกิดเรื่องที่ไม่ดีต่อคุณแน่ๆ หากไม่มีที่ใดที่คุณสามารถซ่อนได้ ให้หมอบลงและพยายามทำให้ตัวเล็กกว่าสิ่งของรอบตัว อย่านอนราบกับพื้น เพราะมันอาจจะเปียกและเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี นอกจากนี้ยังมีสัญญาณอื่นๆที่เป็นตัวบ่งบอกความอันตรายระหว่างมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝ่ามือของคุณอาจจะเริ่มเหงื่อออก คุณอาจจะได้ยินเสียงแตกแปลกๆ เสียงหึ่งๆ หรือเสียงสั่นที่มาจากวัตถุโลหะที่อยู่ใกล้ๆ ผิวของคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนโดนจิ้ม และอาจจะรับรสแปลกๆในปากของคุณได้ หากคุณมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้เคี้ยวกระดาษฟอยล์อยู่ ให้ระวังให้ดี <laughs> นอกจากนี้มีแนวโน้มที่คุณจะได้กลิ่นคลอรีน นั่นคือโอโซน ประจุไฟฟ้าจะแยกโมเลกุลของไนโตรเจนและออกซิเจนซึ่งเป็นก๊าซหลักที่ก่อตัวเป็นชั้นบรรยากาศออกเป็นอะตอมที่แยกกัน เมื่ออะตอมเหล่านี้กลับมารวมกันอีกครั้ง พวกมันบางส่วนจะสร้างโมเลกุลที่ประกอบด้วยออกซิเจน 3 อะตอม นั่นคือโอโซน คุณสามารถได้กลิ่นมันในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเนื่องจากกระแสอากาศพัดมันลงมาจากที่สูงจนถึงระดับจมูกของคุณ คุณสามารถรู้ได้ว่าฝนฟ้าคะนองอยู่ใกล้แค่ไหนโดยการวัดเวลาระหว่างที่เห็นฟ้าผ่าและการได้ยินเสียงฟ้าร้อง โดยที่ทุกๆ 5 วินาทีคือ 1.6 กิโลเมตร ท้องฟ้าเหนือหัวคุณมืดลงและเปลี่ยนเป็นสีเขียวอย่างเป็นลางไม่ดี มีบางอย่างกระทบแก้มของคุณ โอ้ย เจ็บ คุณหยิบวัตถุนี้ขึ้นมาดู มันคือลูกเห็บขนาดใหญ่ แต่อากาศข้างนอกไม่ได้หนาวแถมฝนก็ไม่ได้ตกด้วย คุณสังเกตได้ว่าทุกอย่างทั้งสงบนิ่ง ทั้งเงียบสงัด และไม่มีลมพัดแต่อย่างใด มันทำให้คุณนึกถึงความสงบก่อนที่จะเกิดพายุ และในไม่ช้า คุณก็ได้ยินเสียงดัง มันกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเสียงคำรามและเสียงดังราวกับมีรถไฟบรรทุกสินค้ากำลังวิ่งเข้าหาคุณ มันไม่ใช่รถไฟ แต่เป็นพายุทอร์นาโด และคุณก็แทบไม่มีเวลาวิ่งหนีเลยล่ะ แม้กลุ่มก้อนเมฆจะถูกเศษขยะบดบังพายุลูกนี้อยู่ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ทอร์นาโด หากคุณเจอทอร์นาโดบนถนน ให้ออกห่างจากรถของคุณให้มากที่สุด วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้รถพุ่งเข้าหาคุณ ให้คุณหาคูน้ำ นอนลงในนั้น และปิดหัวคุณไว้ หากคุณอยู่ในบ้าน ให้ออกห่างจากหน้าต่างและซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้คุณกำลังเดินไปเรื่อยๆที่ริมทะเลและเพลิดเพลินไปกับสายลมที่พัดเบาๆ ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าของคุณก็เริ่มสั่นสะเทือน ต้องเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆ ความแปลกต่อไปที่คุณสังเกตเห็นได้ก็คือน้ำที่กำลังไหลออกจากชายหาดด้วยความเร็วสูง เผยให้เห็นพื้นมหาสมุทร แนวปะการังรวมถึงปลาด้วย ทันใดนั้นคุณได้ยินเสียงคำรามจากระยะไกล มันคือสึนามินี่ และคุณก็มีเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีในการเอาชีวิตรอด ให้ขึ้นไปที่สูงทันที คลื่นยักษ์กำลังพุ่งเข้ามาที่ฝั่งแล้ว นี่ไม่ใช่วิธีเดียวที่สึนามิคลืบคลานเข้ามาหาคุณ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลื่นลูกใหญ่หลาย ๆ ชุดเคลื่อนที่มากระทบฝั่งเสมอไป สึนามิอาจจะดูเหมือนกระแสน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มันมักจะมาพร้อมกับความปั่นป่วนใต้น้ำที่รุนแรง มันดึงคนลงไปใต้ผิวน้ำและเหวี่ยงของหนักไปรอบๆ คุณยังสามารถสังเกตเห็นน้ำทะเลผุดเป็นฟอง หมุนวน และมีรูปแบบคลื่นที่แปลกประหลาด มันเป็นอีกสัญญาณที่บ่งบอกว่าสึนามิกำลังจะมา สุนัขของคุณอยู่ไม่สุขแล้ว มันกำลังขูดประตูทางเข้า เดินไปรอบๆอพาร์ตเมนต์ และพยายามซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้อง โดยปกติแล้วสุนัขจะสงบและเชื่อง แต่ตอนนี้มันทั้งหอนและเห่า นอกจากนี้ อากาศในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นแปรปรวน วันหนึ่งอากาศก็ร้อน และ 24 ชั่วโมงต่อมาก็หนาวจัด อีกทั้งคุณยังสังเกตเห็นลำธารใกล้บ้านไม่สงบนิ่งอย่างที่เคย มันมีฟองผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว แก้วในตู้ของคุณเกิดการกระทบกันและมีเสียง คุณรู้ว่ามันหมายความว่าอะไร เสียงดังนี้เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่นำไปสู่แผ่นดินไหวระลอกใหญ่ แผ่นดินไหวมักเกิดเป็นหย่อมๆ ถ้ามีการสั่นสะเทือนเบาๆหลายครั้งอาจจะเกิดการสั่นสะเทือนที่แรงกว่ามากตามมา บางครั้งก่อนเกิดเหตุภัยพิบัติ คุณจะสังเกตเห็นแสงสีฟ้าแปลกๆ พวกมันบางส่วนเหมือนจะมาจากพื้นดิน ในขณะที่ส่วนอื่นนั้นลอยวนอยู่ในอากาศ นี่มัน Ghost Orb นี่ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าแสงแผ่นดินไหวที่ปล่อยออกมาจากก้อนหินภายใต้แรงผลักที่รุนแรง เราสามารถเห็นมาได้หลายวันหรือแค่ไม่กี่วินาทีก่อนพื้นเริ่มสั่นสะเทือน ในขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญบางคนก็สงสัยว่าแสงแผ่นดินไหวนั้นมีจริงหรือเปล่า หากคุณคิดว่าแผ่นดินไหวกำลังจะเกิดขึ้นและคุณเลี้ยงปลาดุกอยู่ในตู้ ให้ตั้งใจดูพฤติกรรมของมัน นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าสัตว์ชนิดนี้สามารถตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนของโลกได้ ปลาจะกระวนกระวายเวลาเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง แมลงบางตัวรับรู้ได้ว่ากำลังมีพายุเข้ามา พวกมันเตรียมพร้อมสำหรับภัยธรรมชาติโดยการหยุดเคลื่อนไหวทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่า หากคุณสังเกตเห็นแมลงรอบตัวมากมายดูแน่นิ่งไป ให้รีบไปหาที่หลบได้เลย สำหรับผึ้งนั้น พวกมันจะสามารถทำนายพายุฝนตกหนักได้ โดยพวกมันจะเริ่มทำงานหนักขึ้นในวันก่อนฝนจะตก คลื่นสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นเมื่อคลื่นที่แตกต่างกันสองรูปแบบชนกัน ปรากฏการณ์นี้ดูน่าทึ่ง แต่เฉพาะตอนที่คุณดูจากชายฝั่งเท่านั้นนะ อย่าแม้แต่จะคิดลงไปเล่นน้ำในคลื่นแบบนั้นนะ ที่ตรงนั้นมีกระแสน้ำไขว้กัน ที่สามารถดึงได้แม้แต่นักว่ายน้ำที่มีทักษะให้จมลงใต้ผิวน้ำได้อย่างง่ายดาย และถ้าคุณเห็นคลื่นลมแรงที่ก่อตัวพัดพาเอาเศษต่างๆและสาหร่ายทะเลมาด้วย ให้คุณอยู่ห่างจากน้ำ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของคลื่นทะเลดูดที่รุนแรงซึ่งพาคุณไปไกลในมหาสมุทรได้เลยล่ะ ตูมคำนี้ก็ยังไม่พอที่จะแสดงให้เห็นถึงแรงระเบิดซึ่งเป็นการระเบิดที่ทรงพลังที่สุดที่คุณเคยเห็นมาและที่สำคัญที่สุดคือจุดที่เพิ่งระเบิดเป็นทะเลสาบคุณก็แค่อยากจุดพลุดอกไม้ไฟในสถานที่ที่งดงามแห่งนี้แต่คุณลืมดูป้ายเตือนอันตรายห้ามจุดไฟโดยเด็ดขาดที่อยู่ระหว่างทาง และตอนนี้กำแพงน้ำร้อนระอุก็ไหลเข้ามาใกล้คุณอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนอื่นมาย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกันคุณอยู่ในเมืองอัลเบอร์ตาแคนาดาและเพิ่งมาถึงทะเลสาบอับบาฮัมเพื่อเดินป่าทะเลสาบแห่งนี้เป็นน้ำแข็งและวิวก็สวยงามมากฟองใต้น้ำแข็งพวกนั้นดูเหมือนแมงกระพรุนที่แช่แข็งอยู่หลายร้อยตัวในความเป็นจริงแล้วพวกมันเกิดจากก๊าซมีเทนที่เป็นพิษและไวไฟมากซึ่งเกิดจากแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ที่ก้นทะเลสาบนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นั่นถึงมีป้ายเตือนถ้าคุณแค่จุดไม้ขีดบนน้ำแข็งมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟได้แล้วโชคดีที่คุณรู้เรื่องนี้มาก่อนและเก็บดอกไม้ไฟที่คุณอยากจุดไว้เอาไว้จุดที่อื่นคราวหน้าก็แล้วกัน หรือทะเลสาบอื่นอันนี้ไม่ได้เย็นจนแข็งแต่ที่จริงมันก็อาจไม่ได้เจอกับฤดูหนาวมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายตอนนี้เราอยู่ในแคนเมรูและสถานที่แห่งนี้เรียกว่าทะเลสาบไนออส มันดูสงบแต่อย่าหลงกลล่ะเพราะสีน้ำตาลส้มของมันซ่อนความลับสุดอันตรายไว้ทะเลสาบแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีความผันผวนสูงและรอยแยกที่ก้นทะเลสาบก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากออกมาเมื่อพื้นดินขยับก๊าซนี้จะรั่วไหลออกจากทะเลสาบและไหลไปรอบๆมันมีความเข้มข้นสูงมากจนการหายใจเพียงครั้งเดียวจะทำให้คุณเป็นลมและคุณก็จะไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยคุณคงเข้าใจและนึกภาพออกแล้วนะแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นั้นทั้งไม่มีกลิ่นและไม่มีสีเพราะงั้นคุณจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทางการได้วางระบบท่อที่ระบายก๊าซออกจากทะเลสาบทำให้มันค่อนข้างปลอดภัยสำหรับคนและสัตว์ในบริเวณใกล้เคียงและทะเลสาบพิษอีกแห่งหนึ่งก็คือทะเลสาบคีวูที่ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนคองโกและรวันดามันได้ถูกสร้างให้เป็นพลังงานแก่ผู้คนนับล้านจากก๊าซของมัน ไหนๆเราก็อยู่ในแอฟริกาแล้วก็น่าจะทำใจดีสู้เสือและไปเยี่ยมชมแอ่งคานาคิวที่เอธิโอเปียด้วยมันได้รับขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลกแน่นอนสมชื่อจริงๆหุบเขาเหล่านี้เต็มไปด้วยน้ำพุร้อนบ่อกรดพิษและภูเขาไฟมีพลังภูมิทัศน์ที่ดูเหนือจริงสุดๆและมันอาจเป็นสถานที่ที่มีผู้อยู่อาศัยเพียงแห่งเดียวในโลกที่สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ชาวอาฟาอาศัยอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปีและรวบรวมเกลือรอบน้ำพุเพื่อนำไปขายในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ไม่พบหลักฐานการมีอยู่ของจุลินทรีย์ที่นี่เลย มนุษย์มีชื่อเสียงในเรื่องการตั้งถิ่นฐานในสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ยินดีที่จะหลีกเลี่ยงลองดูภูเขาไฟตัมโบราในอินโดนีเซียสิผู้คนหลายพันคนอาศัยอยู่บนและรอบๆเนินเขามานานหลายศตวรรษจนกระทั่งถึงวันแห่งโชคชะตาในปี 1815 ตัมโบราเป็นภูเขาไฟและในปีนั้นมันก็ได้ปะทุขึ้นส่งผลให้เกิดการระเบิดที่ทำให้ทุกอย่างบนเกาะหายไปและส่งเสียงดังแม้อยู่ห่างออกไปเป็นพันกิโลเมตร มันพ่นเถ้าภูเขาไฟออกมาเป็นจำนวนมากจนตกลงมาเป็นแผ่นๆบนเกาะโดยรอบ แถมยังทำให้เกิดปีที่ไม่มีฤดูร้อนในซีกโลกเหนือทั้งหมด นับว่าเป็นการปะทุที่รุนแรงที่สุดในรอบหมื่นปี และหลังจากนั้นภูเขาไฟตัมโบราก็เตี้ยลงมากถึง 1,524 เมตร กลับมาในสมัยของเรากันต่อ มีเกาะแห่งหนึ่งที่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้เที่ยวชม แต่ผมก็พนันได้เลยว่าคุณก็คงไม่อยากไปที่นั่นอยู่แล้ว เกาะงูในบราซิลเป็นที่อยู่อาศัยของงูหลายพันตัวตามชื่อของมัน ทันทีที่คุณเหยียบเข้าไปในเกาะ คุณก็กำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงจากการถูกงูพิษกัด เกาะนี้ยังเป็นสถานที่แห่งเดียวที่คุณจะได้พบกับงูโกลเด้นแลนเฮดซึ่งเป็นการเผชิญหน้าครั้งเดียวในชีวิตจริงๆเลยล่ะ สถานที่แห่งนี้อันตรายมากถึงขนาดที่บราซิลสั่งห้ามนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนอื่นๆเข้าไปโดยไม่มีเงื่อนไข
ถ้าคุณเหยียบหอยเม่นแล้วล่ะก็คุณจะรู้ตัวทันที ดูที่หนามแหลมพวกนั้นสิ ดูเฉียบคมดีนะว่าไหม <laughs> โอ้ย ถึงแม้พวกมันจะไม่ดุร้าย แต่ก็มีการป้องกันที่ดีเยี่ยมในการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่อยากกินมัน จะโดนหนามพิษแทง หรือจะกินเจอพิษของมันก็เลือกเลย พวกมันอาศัยอยู่ในทุกมหาสมุทรของโลก เพราะงั้นการหลีกเลี่ยงจึงทำได้ยาก พวกมันส่วนใหญ่ชอบอยู่ในน้ำตื้น ซ่อนตัวอยู่ในแอ่งหินและแนวปะการัง จึงมีคนประมาทเหยียบพวกมันเป็นจำนวนมาก หนามแหลมยาวของหอยเม่นมีลักษณะเหมือนเข็ม แล้วก็รู้สึกเหมือนเข็มด้วย พวกมันเข้าไปได้ค่อนข้างลึกและปล่อยสารพิษรุนแรง การรักษาเหรอ ก็ดึงหนามแหลมออกทันทีและล้างด้วยน้ำเกลือไง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลขนาดเล็กชนิดหนึ่งชอบหอยเม่น เดาซิ มันคือนากทะเล อย่าปล่อยให้ความน่ารักมาบดบังความแข็งแกร่งของมันเชียวล่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ไม่ค่อยออกจากน้ำ และแม้กระทั่งระหว่างการงีบหลับด้วย การจับมือกับนากตัวอื่นจะช่วยให้พวกมันไม่ลอยออกจากฝูง ขนของพวกมันหนาแน่นที่สุดในโลก ถึงล้านเส้นต่อตารางนิ้ว คนเรามีแค่ประมาณ 2,000 เส้นเองนะ แถมพวกมันยังใช้เครื่องมือได้ดีด้วย นากใช้หินทุบเปลือกให้เปิดได้ เฮ้รู้ไหม เวลานากเห็นหอยมันจะพูดว่าอะไร น่ากินมาก น่ากินมากไงล่ะ <laughs> ปลาหินจะไม่ชนะการประกวดความงามที่ไหนแน่ๆ เว้นแต่การประกวดนั้นจะเป็นการประกวดว่าอะไรที่เหมือนหินมากที่สุด ดวงตาที่ไม่สะท้อนแสงเล็กๆ และผิวหยาบกร้านของพวกมันกลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างลงตัว หัวขนาดใหญ่และปากที่ใหญ่กว่า เป็นที่ที่เต็มไปด้วย ใช่ หินยังไงล่ะ และนี่เพียงเพราะว่าคุณชอบอยู่ชายหาดก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยนะ ปลาหินอยู่รอดบนบกได้ถึง 24 ชั่วโมง การเหยียบมันหรือแม้แค่ไปแตะก็จะไม่สนุกขนาดนั้น เงี่ยงครีบหลังมีพิษรุนแรงมาก มันจะพุ่งออกมาเมื่อถูกเหยียบ และอาจทำให้เป็นอัมพาตหรือหัวใจล้มเหลวได้ ต้องได้รับการช่วยเหลือด่วน ไม่น่าแปลกใจที่พวกมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในน้ำหรือที่ไหนก็ตาม ที่สำคัญระวังให้ดีเมื่อสำรวจบริเวณกองหินด้วยล่ะ พวกมันชอบเล่นซ่อนหา หนวดแมงกระพรุนกล่องนั้นยาวได้ถึง 3 เมตร และหนวดแต่ละเส้นมีเซลล์เข็มพิษถึง 5,000 เซลล์ ไม่เลวเลยล่ะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ส่วนใหญ่เป็นน้ำ พิษของพวกมันรุนแรงพอที่จะทำให้อะไรก็ตามที่พวกมันอยากกินเป็นอัมพาตได้ ตอนนี้ถ้าคุณโดนต่อยแล้วก็มันจะเจ็บมาก สารพิษของพวกมันประกอบด้วยโปรตีนที่มีผลต่อหัวใจ เซลล์ผิวหนัง และแม้แต่ระบบประสาทของเรา ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในโลก ผมไม่แนะนำให้ใช้ครีมกันแดด โซดา กาแฟหรือวิธีอื่นๆ พวกนั้นมันไม่ได้ผล ทางออกที่ดีที่สุดของคุณคือน้ำทะเลเจ้าเก่า ดูท่าแบบนี้เจ้าแมงกระพรุนจะเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรนะ ไม่ใช่ฉลาม เฮ้ มองไปรอบๆแอ่งหินแถวบ้านของคุณสิ คุณอาจจะเห็นปลาหมึกตัวน้อยน่ารัก มันตัวเล็กและมีวงแหวนสีฟ้า น่ารักจัง แต่อย่าหลงกลล่ะ ปลาหมึกตัวนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่ดีแน่ เมื่อถูกยั่วยุ ปลาหมึกจะเริ่มกระพริบสีฟ้านีออน เพื่อเตือนให้ทุกสิ่งอยู่ห่างๆ และผมขอแนะนำให้คุณทำอย่างนั้น พิษของพวกมันอันตรายกว่าไซยาไนด์ถึง 1,000 เท่า นอกจากนี้ยังไม่มีการค้นพบยาแก้พิษด้วย สิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้คือถ่ายรูปแล้วจากไป หรือดีกว่านั้นคือแค่จากไป แม้แต่ปลาหมึกก็ไม่ธรรมดาข้างล่างนั่น ผมขอปิ้งกุ้งธรรมดาไม่โลดโผนดีกว่า คุณเห็นท่อนซุงขนาดใหญ่ใกล้พื้นมหาสมุทรไหม บางทีมันอาจเป็นซากชิ้นส่วนของเรือสมบัติเก่า ทองหรือเพชรก็ได้นะ เย้ ผมรวยแล้ว เมื่อคุณเข้าใกล้มากขึ้น คุณจะสังเกตเห็นบางอย่าง มันว่ายน้ำอยู่ ไม่ใช่ฉลามหรือโลมา มันคือจระเข้น้ำเค็ม ตอนนี้ไม่ต้องตกใจล่ะ หากคุณเจอเข้ากับหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานในทะเลเหล่านี้ พวกมันไม่คิดว่าคุณเป็นอาหาร จระเข้มีวาล์วพิเศษในลำคอที่ป้องกันไม่ให้จมน้ำใต้น้ำ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะกัดไม่ได้ โดยปกติแล้วพวกมันจะมุ่งหน้าไปยังเกาะใกล้เคียง และวิธีที่เร็วที่สุดคือการโต้คลื่น ก็พวกมันนั่งเรือข้ามฟากไปไม่ได้นี่นะ ดูจากระยะไกลก็น่าจะโอเค แต่อย่าว่ายน้ำเข้าฝั่งทันที เพราะพวกมันชอบซุ่มกินอาหารกลางวันในน้ำตื้น ถ้ามีสักครั้งที่ผมอยากจะเห็นฉลามขาว นั่นก็จะเป็นตอนที่ผมกำลังดำน้ำกับจระเข้ พวกมันน่าจะยินดีที่จะได้งับคำใหญ่เท่าจระเข้ ถือเป็นแรงจูงใจที่ดีเลยล่ะ การออกไปนั่งเรือนอกชายฝั่งเม็กซิโก ดูเหมือนเป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ ดวงอาทิตย์ น้ำสีฟ้า สัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุด อะไรนะ วากีต้า ไม่อันตรายแต่อย่าคาดหวังว่ามันจะโผล่มาทักทาย แจกลายเซ็นหรืออะไรทั้งนั้น เพราะมันขี้อายอย่างไม่น่าเชื่อ วัวตัวน้อยตัวนี้ในความหมายตามภาษาสเปน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลตัวเล็ก สำหรับผมรอยดำรอบดวงตาของมันทำให้มันดูเหมือนแพนด้าทะเลเลย เห็นแล้วน่าจะทำให้คุณรู้สึกพิเศษมาก เพราะพวกมันใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที ส่วนใหญ่เป็น
คุณกำลังเดินบนชายหาดเพื่อลงน้ำแต่วันนี้ก็มีบางอย่างที่ดูแตกต่างไป น้ำเป็นสีเขียวสดใส และจมูกของคุณก็ได้กลิ่นเหม็นฉุนเหมือนกับกลิ่นของไข่เน่า คุณว่าคุณควรเข้าไปใกล้ๆเพื่อตรวจสอบปรากฏการณ์ที่ผิดปกตินี้หรือไม่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่จะสายเกินไป สิ่งที่คุณเห็นเรียกว่าอัลกันบลูมที่เป็นอันตรายหรืออีกชื่อหนึ่งคือสาหร่ายสะพรั่งและการเข้าใกล้มันเป็นความคิดที่แย่มากสาหร่ายสะพรั่งนี้มีสาหร่ายที่ผลิตก๊าซพิษที่เป็นอันตรายได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้สถานที่ที่เคยเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมถูกทิ้งร้างในทันที คุณมาที่ทะเลหรือชายหาดริมฝั่งทะเลสาบแล้วมองเห็นบางอย่างที่ดูเหมือนโฟมสีเขียวอมฟ้าลอยอยู่บนหรือใต้ผิวน้ำพวกมันอาจจะมีลักษณะเป็นริ้วสีเขียวสดใสสาหร่ายสะพรั่งบางชนิดเรียกว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬซึ่งจะทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหรือแดงแต่เมื่อคุณสังเกตเห็นสิ่งที่ได้พูดถึงไปให้พยายามอยู่ห่างๆเก็บความอยากรู้อยากเห็นของคุณไว้ก่อนและก็อย่าไปสำรวจด้วยเมื่อสาหร่ายสลายตัวจะมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นพิษติดอยู่ใต้เปลือกของมันหากคุณเหยียบช่องนั้นโดยไม่รู้ตัวคุณจะทำให้ก๊าซถูกปล่อยออกมาและอาจสูดดมเข้าไปโดยไม่ตั้งใจได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกได้ว่าเรื่องนี้น่าจะจบลงอย่างน่าอนาถ บนชายหาดบางแห่งรถแทรกเตอร์จะขนส่งสาหร่ายขึ้นรถบรรทุกและนำไปที่ศูนย์พิเศษที่นั่นคนงานจะทำให้สาหร่ายแห้งและกำจัดมัน แต่ในบางครั้งศูนย์เหล่านี้ก็ต้องปิดชั่วคราว นั่นก็เป็นเพราะว่าสาหร่ายที่ปนทรายและโคลนมีกลิ่นเหม็นมากจนทำให้คนในพื้นที่นอนไม่หลับในเวลากลางคืนเลยล่ะ มีสาหร่ายอันตราย 3 ชนิดที่รวมตัวกันเป็นอัลกันบลูมที่เป็นอันตรายได้ ได้แก่ไซยาโนแบคทีเรีย ไดโนแฟลเจลเลต และไดอะตอม ทั้งหมดนี้ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตลอยน้ำขนาดจิ๋วที่ใช้แสงอาทิตย์ในการสร้างอาหารของตัวเอง อัลกันบลูมของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเกิดจากไซยาโนแบคทีเรีย พวกมันผลิตสารพิษอันตรายที่ทำลายเนื้อเยื่อประสาท มันอาจเลวร้ายมาก จนโรงบำบัดน้ำกำจัดสารพิษไม่ได้ จากนั้นพวกเขาก็จะแนะนำให้คนในพื้นที่หยุดใช้น้ำประปา ไดโนแฟลเจลเลตและไดอะตอมชนิดหนึ่งมีหน้าที่สร้างปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ และปรากฏการณ์ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในอ่าว เพื่อให้เกิดอัลกันบลูมสีแดง น้ำจะต้องมีความอบอุ่น เค็ม และอุดมไปด้วยสารอาหาร การบานสะพรั่งดังกล่าวจะปล่อยสารพิษจำนวนมากออกมา ในเท็กซัส ปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬเคยเกิดขึ้น 10 ปีครั้ง แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นทุก 3 ปี และแถมในฟลอริดา อัลกันบลูมสีแดงยังปรากฏขึ้นทุกปีด้วย ไดอะตอมที่ยาวและผอมผลิตสารพิษที่เป็นอันตรายต่อคนได้เช่นกัน แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือถ้าหอยบางชนิดเช่นหอยหลอดกินแพลงก์ตอนพวกนี้เข้าไปมากๆ พวกมันก็เป็นพิษได้เช่นกัน และการนำมาทำเป็นอาหารมื้อเย็นก็อาจจะนำไปสู่อันตรายร้ายแรงได้ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่มักจะมีการตรวจสอบน้ำทะเล หากระดับสารพิษสูงเกินไป ชายหาดก็จะถูกปิดเพื่อไม่ให้จับหอย อัลกันบลูมที่เป็นอันตรายสามารถอยู่ได้หลายวันจนถึง 2-3 เดือน พวกมันกำจัดออกซิเจนออกจากน้ำทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลหายไป แต่มันจะเลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อจุลินทรีย์เริ่มย่อยสลายสาหร่าย ในตอนท้ายของการสะพรั่ง พวกมันใช้ออกซิเจนมากขึ้นในกระบวนการนี้ ไม่มีปลาชนิดไหนที่มีชีวิตอยู่ได้ และมันก็ทำให้พื้นที่ในน้ำปราศจากออกซิเจนเป็นวงกว้าง และไม่มีพืชหรือสัตว์เลย อัลกันบลูมที่เป็นอันตรายจะปรากฏในบริเวณที่มีสารอาหารในน้ำมากเกินไป และสารอาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากการเกษตรและอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกจากนี้มรสุมฤดูหนาวยังอุ่นขึ้นและมีความชื้นมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้สาหร่ายรวมตัวกันเป็นการสะพรั่งขนาดใหญ่ บางครั้งมันมีขนาดมหึมาจนมองเห็นวงเวียนสีเขียวหนาทึบได้จากอวกาศเลยล่ะ อัลกันบลูมไม่ได้เป็นอันตรายทั้งหมด บางแห่งแค่ทำให้น้ำมีรสชาติแย่ลง เปลี่ยนสีหรือทำให้กลิ่นเหม็นเน่า น่าเสียดายที่คุณไม่สามารถแยกสาหร่ายพิษออกจากชนิดที่ไม่เป็นอันตรายได้โดยตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงเท่านั้น สาหร่ายไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่ดูไม่มีพิษมีภัยแต่ที่จริงแล้วเป็นอันตราย รายการต่อไปเป็นสิ่งมีชีวิตในทะเลอื่นๆที่คุณไม่ควรสัมผัสอย่างเด็ดขาด แมงกะพรุนอิรุคันจิพบได้ในออสเตรเลีย มันตัวเล็กและดูไร้เดียงสามาก แต่หน้าตาของมันนั้นหลอกลวง และเจ้าตัวน้อยที่มีขนาดเท่านิ้วโป้งมนุษย์นี้อันตรายถึงชีวิต ในช่วงฤดูต่อยที่มีระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคม ชายหาดจำนวนมากจะถูกปิดเนื่องจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆพวกนี้ สิ่งที่ทำให้แมงกะพรุนเป็นอันตรายอย่างยิ่งคือขนาดที่เล็กของพวกมัน คุณจะไม่มีทางสังเกตเห็นมันเลยขณะว่ายน้ำ หมึกสายวงน้ำเงินไม่เพียงแค่ดูไม่เป็นอันตรายเท่านั้น แต่ยังดูสวยงามน่าทึ่งด้วย แต่อย่าปล่อยให้รูปลักษณ์ของมันหลอกคุณ คุณคงไม่อยากรบกวนสิ่งมีชีวิตขนาดค่อนข้างเล็กที่ยาวเพียงแค่ 20 เซนติเมตรนี้ มันมีพิษมากพอที่จะฆ่าผู้ใหญ่ถึง 26 คนภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที และเมื่อมันรู้สึกว่าถูกคุกคาม คุณคงเดาผลลัพธ์ได้นะ แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อปล่อยให้อยู่ตามลำพัง มันจะค่อนข้างเชื่อง แมงกะพรุนกล่องที่มีพิษร้ายได้ชื่อมาจากรูปลักษณ์ของมัน มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิก คุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งมีชีวิตทรงระฆังเหลี่ยมและมีหนวดห้อยยาวตัวนี้ให้ดีล่ะ อีกทั้ง ถึงแม้คุณจะเห็นเศษหนวดเพียงแค่เส้นเดียวที่ไม่ได้ติดอยู่กับแมงกะพรุนแล้ว อย่าเข้าใกล้หรือสัมผัสมันเด็ดขาด แมงกะพรุนกล่องเติบโตได้ถึง 3 เมตร และหนวดแต่ละเส้นของมันมีกระเปาะขนาดเล็กประมาณ 500,000 กระเปาะเพื่อฉีดพิษ